ในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันนี้นะครับก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนพร้อมใจกันเดินทางไปที่สำนักพระราชวังนะครับไปที่พระบรมมหาราชวังเพื่อลงนามถวายพระพรชัยมงคลกันอย่างต่อเนื่องครับ บรรยากาศที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลข้าราชการภาคเอกชนและประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา 28 กรกฎาคม 2563 อาทิกองทัพเรือ กองทัพบก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร เครือเจริญโภคภัณฑ์นำโดยนายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโส เครือเจริญโภคภัณฑ์ นายสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์ นางมาริสาเจียรวนนท์ภริยา นายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ นางบุษดีเจียรวนนท์ภริยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์นำแจกันดอกไม้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลกันอย่างพร้อมเพรียงกันสำหรับในปีนี้สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่ลงทะเบียนแจกันดอกไม้พร้อมแจกบัตรคิวบริเวณด้านหน้าศาลาสหทัยสมาคมเพื่อลดความแออัดและเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนอกจากนี้ได้มีการจัดเต็นท์และโต๊ะณบริเวณสนามหญ้าด้านหน้าศาลาลูกขุนในพระบรมมหาราชวังสำหรับให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลทั้งนี้จะเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรชัยมงคลณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้สะดวกง่ายดายแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ